สุดท้ายก็จากกันไป และเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำ อยากขอบใจที่สอนให้ ฉันรักใครจนชื่นชม และสอนให้เจ็บให้ช้ำ ต้องจำบทเรียนที่แพงเหลือหลาย ถ้าหากครั้งนี้ เธอตลอดไป ฉันนี้คงงมงาย ฉันรักเธอเกินไป จะรู้ เจ็บครั้งนี้ สอนให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจ จริงๆขอบคุณหลายๆเด้อ เป็นไอดอลในใจตลอดนะครับ พี่เบิร์ดนะฮะต้องขออนุญาตว่าเรียกพี่เบิร์ด เพราะเจอแกจะไปเรียกลุงเรียกอะไรไม่ได้นะ ต้องพี่ตลอดเพราะหล่อมากเลยตัวจริงพี่เบิร์ดนี่หล่อมากนะครับ หล่อและเป็นศิลปินที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนตลอด สมแล้วที่เป็นศิลปินนะฮะ เอาอย่างอีก วันนี้เป็นของเราหมดเลย มอบให้ทั้งตัวและหัวใจหมดเลยวันนี้ให้เบิร์ดเลย <laughs> มันขายกับขายมั่วหน่อยมาเนี่ย เอาหนังขึ้นเลย เนาะ ผมไม่มองทิมเลยมาเนี่ย ตรงนั้นคือหน้าที่ แต่ตรงนี้สิคือ ถูกความจำเป็นสั่งไป ทั้งที่ใจอายอยู่ ตรงนี้ ไกลกันจะมันโทรหาสบสายตาผ่านเฟซคนนี้ จากไปทำหน้าที่ เพื่อจะมีวันที่เฝ้ารอ เศร้าเครียดละบอ เศร้าละบอ เศร้าเครียดหรือยัง เศร้าแล้วเนาะ อยากเห็นท่า ฮะ พอเศร้าแล้วห้องให้มาถือ เสบียงความฝัน มีเพียงเจ้านั้น ก็
บ่มีมองได้ ไปต่อเพราะใจอายอยู่ตรงนี้ ตรงนั้น